เมื่อกี้ ติดค้างไว้ว่าอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้ ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วครับ มีเพื่อนแล้ว น้องชายเอาเพื่อนมาทิ้งไว้ให้เล่นนะครับ แก้เหงาบอกว่างั้นนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักเพื่อน มันไม่ได้บอกอีกว่าเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรนะครับ เราทักไปเขาก็ไม่ยอมพูดด้วย <laughs> แต่น่ารักมากครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาเลย นี่ครับเป็นไงครับ <laughs> มีกาวนะฮะ จะกัดเราหรือเปล่า <laughs> ครับ นี่ มาเลยมันเลยมันเลย ดูครับมันเล่นนะฮะ น่ารักหรือเปล่าครับดูครับ <laughs> หิวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตั้มไม่รู้ทำยังไงแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงด้วยฮะ น่ารักเหมือนกันหรือเปล่าครับ <laughs> ดูนะครับ ดูนะครับ อย่า นี่ฮะ แล้วมันก็มาเล่นด้วยตลอดเลยนะครับ มันไม่อยู่นิ่งเลยฮะ ไม่รู้จะเรียกชื่อเขาชื่ออะไรเอาชื่ออ้ำนะครับตัวนี้ชื่ออ้ำเพราะน้องชายชื่ออ้ำนะครับ มันไม่บอกชื่อให้เราว่าใช้ชื่อมันไปเลยว่า ตอนนี้หมาชุดนี้ชื่ออ้ำครับโอ้ขนฟูมากครับ ตั้มกลัวจะเอาหมัดของตั้มที่มีอยู่ไปติดหมาตัวนี้จังเลยนะฮะ เดี๋ยวฉันเล่นไม่หยุดเลยฮะ น่ารักใช่ไหมครับ อยากได้ใช่ไหมครับ อย่างตั้มนี่ก็ รักชั่วคราว นะครับ ก็ ไม่เหงาแล้วครับ มีเพื่อนแล้ว ไม่ทำอะไรฮะ ตั้มกลัวอย่างเดียวกลัวมันจะขี้กลัวมันจะเยี่ยวนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงฮะ แต่น่ารักมากจริงๆหิวน้ำแล้วหิวน้ำแล้ว เราตามติดมาดูนะ เจ้าอ้ำทำอะไรเอ่ย เจ้าอ้ำมันทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวเจ้าของมาดูคลิปนี้ฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นลูกชิ้นนะฮะ เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวตั้มจะจัดการเอง ครับผมมีเพื่อนแล้วครับ ไม่เหงาแล้วนะครับ เราจะอัปเดตอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรเข้ามาใหม่ในชีวิต เราพบกันอีกนะครับ สวัสดีครับ